วันนี้เป็น Random คลิปนะคะ เดี๋ยวมาให้ไพ่เล่าเรื่องกันเช่นเคยนะคะ สิ่งใดที่ไพ่อยากจะเล่าเรื่องความเป็นตัวคุณนะคะ เดี๋ยวให้ไพ่ช่วยบอกนะ เบื้องต้นขอดูพลังงานคุณก่อน 3 ใบนะคะ คนที่เข้ามาคลิปนี้นะคะ คุณได้ไพ่3ไม้เท้านะ The Wheel แล้วก็ 8 ถ้วย รู้สึกว่าพลังงานของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่อยากจะออกจากจุดเดิมๆนะคะ หรือว่าอยากจะละทิ้งสิ่งเก่าๆ หรือสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันไม่คู่ควรสำหรับคุณนะ คุณพยายามที่จะมองหานะโอกาสหรือการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างให้กับชีวิตนะคะ เหมือนจะเป็นคนที่แสวงหาการเติบโตนะคะ แสวงหาความก้าวหน้าหรือความสุขบางอย่างที่มันแตกต่างออกไปจากเดิมนะคะ คุณรู้สึกว่าณตอนนี้ในที่ที่คุณอยู่ มันก็ไม่ได้แย่สำหรับคุณนะคะ แต่รู้สึกว่าคุณอยากจะแสวงหาความรู้สึกใหม่ คุณอยากจะแสวงหาชีวิตใหม่นะคะ อยากจะมีโชคชะตาที่มันแบบเป็นโชคชะตาที่เรากำหนดได้นะคะ รู้สึกว่าอยากจะลิขิตชีวิตของตัวเอง คุณพยายามที่จะเดินหาหรือแสวงหานะคะ ท้องฟ้าอันใหม่สำหรับคุณนะคะมองว่าในตอนนี้ก็เป็นพลังงานของคนที่อยากจะออกตามหานะคะ จุดที่มันเป็นชีวิตใหม่ที่เราลิขิตขึ้นมาได้เองนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วเส้นทางที่คุณกำลังจะเดินไปอะค่ะ มันจะเป็นในลักษณะในแง่ไหนบ้างนะคะ หรือว่าไพ่อยากจะบอกในเรื่องใดบ้างนะคะ แต่คุณเป็นคนที่ไม่หยุดนะคะ ในการที่จะมองหาสิ่งดีๆเพื่ออนาคตของคุณนะคุณอยากจะแบบเป็นอิสระเหนือความรู้สึกทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ คุณอยากจะลองเสี่ยงดู คุณอยากจะลองทำอะไรใหม่ๆดู อยากจะละทิ้งเรื่องเดิมๆสิ่งเดิมๆที่เราทำอยู่ทุกๆวันนี้ คุณรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรที่มากกว่านี้นะคะ ชีวิตแบบอยากจะมีอะไรที่มันมากขึ้น อยากจะมีอะไรที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ชีวิตมันต้องเปลี่ยนแล้วอะค่ะ อยากจะเปลี่ยนไปแบบดีกว่าเดิมแบบทิศทางใหม่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกต่อไปนะคะ The Emperor Page of Swords นะคะ แล้วก็ Two of Pentacles คุณอยากจะเป็นเจ้าของกิจการ คุณอยากจะเป็นนายตัวเองอะ คุณอยากจะลิขิตชีวิตหรือว่าโชคชะตาที่เกิดขึ้นด้วยตัวของคุณเองนะคะ คุณอยากจะวางแผนอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวของคุณนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณมีพลังนะคะ แล้วก็เป็นพลังที่กำลังแบบเข้มข้นมาก คือมี passion นะคะ มีความรู้สึก อยากจะทำ อยากจะแสวงหานะคะ อะไรใหม่ๆนะคะ แนวทางแนวคิดใหม่ๆ คุณพยายามศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่นะคะ ที่คุณอาจจะไม่เคยทำมาก่อน คุณพยายามจะศึกษาสิ่งที่มันเป็นทิศทางของคุณในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ แม้ว่ามันจะเสี่ยงแต่คุณก็รู้สึกว่าคุณก็พร้อมแล้วณตอนนี้คุณพร้อมที่จะออกไปหาอะไรที่มันเป็นไอเดียใหม่ๆ หรือว่าการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆของคุณนะคะ คุณอยากจะจัดการหลายๆสิ่งหลายๆอย่างด้วยตัวของคุณเองนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งใหม่ สิ่งที่เราไม่เคยเรียนรู้มาก่อน แต่คุณเชื่อได้ว่านะคะ ถ้าคุณได้เรียนรู้แล้ว คุณได้ศึกษาแล้ว คุณจะลองทำมันดูอะค่ะ แล้วก็สิ่งที่คุณทำอะแม้ว่ามันจะผิดจะถูกยังไง คุณก็อยากจะลองเสี่ยงดูสักครั้ง รู้สึกว่าการเดินทางนะคะ หรือว่าการเริ่มต้นไอเดียหรือการศึกษาเรื่องใหม่ๆในครั้งนี้มันคุ้มค่ากับการได้ลองทำ ดีกว่าการอยู่ที่เดิมนะคะ ดีกว่าการที่ อยู่เฉยๆ แล้วก็รอคอยโชคชะตา คุณรู้สึกว่าครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่เราจะต้องเดินออกมาทำอะไรของตัวเราเอง ออกมามีชีวิตในแบบที่คุณลิขิตได้นะคะ แม้ว่ามันจะตกเหวนะ แม้ว่าคุณจะต้องเดินแบบบนปลายดาบขนาดไหนคุณก็รู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะเจ็บปวดนะคะ พร้อมที่จะหกล้มลุกคลุกคลานด้วยตัวของตัวเอง สุดท้ายแล้วคุณจะหาจุดที่คุณสามารถจะประคับประคองชีวิตของคุณต่อไปได้นะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ มีใครสักคนหนึ่งในที่นี้อยากจะมีกิจการอะไรของตัวเองไหม หรือว่ากำลังจะศึกษาเรื่องอะไรใหม่ๆอยู่ อยากจะมีความก้าวหน้าในชีวิตนะคะ อยากจะมี อิสระนะคะ ทางด้านหัวใจให้กับตัวของคุณเองนะ อาจจะเป็นไปได้ แล้วสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารอีกต่อจากนี้มันจะเป็นเรื่องใดนะคะ Eight of Wands ค่ะ เป็นไพ่ของการเริ่มต้นไอเดียอะไรต่างๆนะคะ 8 ดาบนะ แล้วก็ Knight of Swords ณ ตอนนี้รู้สึกว่ามันเริ่มที่จะมีลู่ทางหรือว่าแนวทางนะคะ มีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์อะไรที่มันกำลังเกิดขึ้น คุณน่าจะหาความถนัดนะคะ หรือว่าความสามารถพิเศษของคุณเจอแล้วนะคะ ตอนนี้มันเป็นไอเดียอยู่ในหัวสมองของคุณนะคะ ซึ่งจะบอกว่าคุณน่ะน่าจะเป็นคนที่คิดเก่งนะคะ แล้วก็คิดอะไรเยอะแยะไปหมด แต่ว่ารู้สึกว่า มันยังไม่ได้ออกมาเป็นรูปเป็นร่างในตอนนี้นะคะ คือคิดไว้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อยากจะลองทำนะคะ มีไอเดียมากมาย แต่ว่าณตอนนี้รู้สึกว่ามันยัง ไม่ได้ลงมือนะคะ หรือว่ามันอยู่ในกระบวนการคิดอยู่เนาะ แล้วก็ มีความกังวลนะคะว่า ลึกๆก็อาจจะมีความกังวลว่า คุณจะทำได้ไหมนะคะ หรือสิ่งใดนะ มันรู้สึกว่าเหมือนกำลังผูกมัดอะไรตัวคุณอยู่นะ คุณอาจจะรู้สึกว่าแบบ คุณอาจจะ รู้สึกเขาเรียกว่าอะไรคะเรียกว่าเราอาจจะไม่มั่นใจตัวเราเองก็ได้นะคะ กังวลว่ามันจะมีอุปสรรคกังวลว่ามันจะทำได้ไหมนะคะอีกแง่หนึ่งก็รู้สึกแบบ มีความห่วงในตรงนี้อยู่แต่จะบอกว่าความกังวลของคุณทั้งหลายอะค่ะ มันก็คือเป็นความกังวลที่เกิดขึ้นล่วงหน้าเนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้ลงมือทำแต่จะบอกว่าถ้าวันหนึ่งคุณเอาผ้าปิดตาตรงนี้ออกนะคะแล้วคุณมองกระจกดีๆคุณมองอะไรที่มันอยู่ข้างหน้าคุณสิ่งที่มันเป็นความจริงอะค่ะคุณก็อาจจะมองหรือว่าเข้าใจอะไรที่มันแตกต่างออกไปก็ได้นะคะแล้วสุดท้ายนะคะสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยคุณจะเหมือนติด speed turbo เลยอะเรียกได้ว่าสิ่งที่คุณกำลังคิดอะมันจะกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้านะคะ คุณกำลังจะเร่งเครื่องและกำลังจะวิ่งตาม สิ่งที่คุณปรารถนาไปได้แล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อจากเนี้ยมันใช้เวลาอีกไม่นานหรอกอยากจะให้คุณ วางแผนนะคะแล้วก็ คิดแล้วก็ร่างไอเดียที่คุณต้องการออกมานะคะให้มันเป็นอะไรที่จับต้องได้นะคะจะได้ไม่ต้องคิดหรือว่ากังวลไปก่อนเนาะแล้วก็สิ่งที่คุณกำลังจะทำอะค่ะ ก็ จะบอกว่าเส้นทางต่อจากนี้มันก็ต้องใช้แรงนะคะในการ เขาเรียกว่าฮึดหรือว่าอดทนนะเพราะว่าการที่จะวิ่งไปโดยที่ไม่ใช้รถอะ อย่างไพ่ใบนี้ค่ะเป็นการวิ่งโดยที่แบบเขาไม่ขี่มอเตอร์ไซค์เหนื่อยไหมต้องบอกเลยว่าเส้นทางต่อจากนี้มันก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะคะมันก็ต้องใช้แรงสุขภาพร่างกายของคุณในการทุ่มเททำสิ่งที่ปรารถนาลงไปนะ ในเมื่อที่คิดจะเริ่มแล้วนะคะก็ต้องทำให้ถึงที่สุดต้องพยายามให้ถึงที่สุดนะคะ แล้วไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับคุณอีกนะคะ Knight of Wands ค่ะ สองไม้เท้าแล้วก็ Page of Cups ค่ะไพ่บอกว่าหลังจากที่คุณได้ออกจากจุดสตาร์ทหรือว่าจุดใหม่ของคุณแล้วอ่ะคุณโคตรจะมีความสุขเลยอ่ะถ้าคุณได้ลงมือทำจริงๆอ่ะอะไรที่มันอยู่ในหัวของคุณแล้วคุณได้ทำมันออกมาจริงๆอะค่ะคุณจะแบบ สนุกนะคะแบบรู้สึกได้เลยว่าเป็น energy ของคนที่กำลังสนุกไปกับงานสนุกกับสิ่งที่เราได้ลงมือทำคุณจะแฮปปี้มากๆค่ะดูจากไพ่ก็รู้เลยว่าพลังงานมันแบบเหมือนมันเปลี่ยนไปอ่ะเหมือนมันแบบ มัน ดึงดูดแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ passion ของคุณมันก็กำลังจะประกายไปขึ้นเรื่อยๆ เหมือนจุดไฟแล้วไฟมันต่อไปได้เรื่อยๆ ไอเดียที่มันเกิดขึ้นมา1ครั้ง มันก็จะต่อไอเดียอื่นๆได้ไปอีก 3-4 ครั้งอะค่ะ รู้สึกว่าหลังจากเริ่มแล้วจะ happy มากๆ แล้วก็ทำไปได้เรื่อยๆนะคะ โดยที่คุณไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะคะ จากสิ่งที่คุณอยากจะทำ สิ่งที่คุณปรารถนา ซึ่งจะบอกว่าสิ่งที่คุณปรารถนา มันสร้างอะไรรู้ไหมคะ มันสร้างแบบ เขาเรียกว่าความรู้สึกที่มันสุขจากภายในจริงๆอ่ะมันขึ้นออกมาให้เห็นเลย คือเหมือนกับมันเป็นสิ่งที่คุณแบบ รักแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่ากับ การที่คุณได้ลงทุนนะคะ กับการที่คุณได้ทำลงไปนะ แล้วก็การเดินทางของคุณในครั้งนี้ค่ะ คุณก็รู้สึกว่าคุณคุ้มที่จะออกมานะคะ กับการที่คุณได้อยู่ที่เดิมๆนะคะ ปราสาทที่สวยหรูของคุณ การที่คุณได้อยู่ในตึกที่มันมีความแข็งแรงมั่นคง ณ ตอนนี้คุณกล้าที่จะออกมาเผชิญนะคะ มาท่องเที่ยวมา เดินทางในเส้นทางที่เป็นตัวของคุณนะคะ คุณใช้เวลาในการวางแผนนะ เป็นระยะเวลาประมาณนึงเลย กว่าที่คุณจะออกมาเป็นเส้นทางที่เป็นตัวตนของคุณได้นะ คุณกล้าที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของคุณด้วยตัวของคุณเองนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณแสวงหาอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์หัวใจคุณมากกว่า แล้วก็เชื่อได้ว่าสิ่งที่คุณปรารถนานั้นน่ะ มันก่อเกิดความรัก ก่อเกิดความสุขขึ้นภายในจิตใจอย่างแท้จริงเลยนะคะ ดูจากไพ่ Page of Cups ก็รู้ว่าแบบมันสนุกสุดเหวี่ยงนะคะ แล้วมันก็แบบเป็นอะไรที่เราอาจจะไม่ได้คาดคิด หรือว่ามันอาจจะเป็นความสุขที่เราแบบ ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดแบบนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ค่อนข้าง enjoy กับสิ่งที่เราได้ลงมือทำเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูไพ่นะคะSecret Traveler มาดูคำแนะนำกันนะคะ ว่าเส้นทางสิ่งที่คุณปรารถนาโชคชะตาชีวิตของคุณที่มันกำลังจะเปลี่ยนพลังงานไป ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะคะ เรียกได้ว่ามันเป็นการเปลี่ยนตัวตนเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคุณเลยก็ว่าได้ อ่ะ เดี๋ยวขอเปิด3ใบจากสำรับนี้ อ๋อแต่ว่าออกมา4ใบ ก็เดี๋ยวอ่านทั้ง4ใบเลยนะคะ Gate of Triumph คือเส้นทางของคุณนะคะ มันเป็นเส้นทางที่ รอคุณอยู่ แสดงว่าลึกๆแล้วอ่ะ ใจของคุณอ่ะ ก็รู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำต่อจากเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ใช่ ใช่ไหมคะ แล้วมันก็เป็นรูปนะคะ แสงพระอาทิตย์อะที่รอคุณอยู่ปลายทางทั้ง2ใบเลยนะคะ ขอให้คุณปรารถนาในเส้นทางที่คุณเดินนะ แล้วก็เชื่อได้ว่า เส้นทางที่คุณไปอ่ะมันมีความสำเร็จนะคะ และแสงสว่างรอคุณอยู่นะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในเส้นทางที่คุณกำลังจะเดินนะคะ ความสำเร็จอยู่ที่ปลายทาง ความสำเร็จนั้นมีอะไรอยู่นะคะ ได้ไพ่ Infinite Abundance ความอุดมสมบูรณ์นะคะกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตคุณ คุณเห็นไหมว่าเส้นทางที่คุณเดินอ่ะมันออกจะไกลนะคะ แล้วมันออกจะเป็นแบบไม่รู้ว่าปลายทางอยู่ที่ไหน แต่เชื่อว่าการที่ไปถึงปลายทางมันค่อนข้างที่จะคุ้มนะ เพราะว่าคุณจะได้รับความสุขสมบูรณ์หลาย ๆ อย่างเลย คุณจะได้เก็บเกี่ยวในสิ่งที่คุณทำนะคะ คุณจะได้มีความอุดมสมบูรณ์ มีความพร้อมหลาย ๆ อย่าง คุณอาจจะมีคนหลาย ๆ คนน่ะที่คอย support คุณอยู่ณปลายทางก็ได้นะคะ จะมีคนที่เห็นคุณค่า เห็นผลงาน เห็นสิ่งที่คุณทำ แล้วก็เขาก็จะชื่นชมคุณนะคะ แล้วก็คอยสนับสนุนคุณนะคะ เป็นอย่างยิ่งนะรู้สึกว่ามันมีความอบอุ่นเกิดขึ้นภายใน ระหว่างทางแล้วก็ปลายทางด้วยนะคะ ได้ไพ่ Far Away Place ค่ะ Get ready for new horizons คนที่ได้ฟังคลิปนี้เชื่อได้ว่าคุณน่ะ จะเดินเข้าสู่เส้นทางใหม่นะ New Horizon มันอาจจะเป็นเส้นทางที่คุณน่ะไม่เคยกล้าที่จะลองเดินทางมาก่อนเลย แต่ครั้งนี้คุณทำตามใจที่คุณปรารถนา แล้วมันจะทำให้คุณได้เจอ พลังงานใหม่ๆ หลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างนะคะ ในระหว่างการเดินทางอย่างแน่นอน แล้ว Far Away Place ก็คือเส้นทางต่อจากนี้มันจะยาวไกลมากๆนะคะ มันจะเป็นการเดินทางที่ใช้ระยะเวลาแล้วก็ให้คุณได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ใหม่ๆ ระหว่างทางอยู่เสมอ นะคะ ขอให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะ แล้วสุดท้าย โอ้โห ขนลุก Navigating by the star follow your bliss นะคะ เส้นทางที่คุณกำลังจะเดิน มันเป็นเส้นทางที่ เขาเรียกว่า มันถูกนำทางอะค่ะ โดย อะไรบางสิ่งบางอย่าง อย่างเช่นดวงดาว หรือมันเป็นความปรารถนาที่มันถูกมองเห็นนะคะ มันอาจจะเป็นแรงปรารถนาใต้จิตใต้สำนึกของคุณ ที่คุณรอคอยในการทำ รอคอยในการออกค้นหา จนวันนี้คุณรู้และคุณแบบเข้าใจแล้วว่าตัวตนของคุณน่ะต้องการอะไรนะคะ แล้วปล่อยให้ จิตใต้สำนึกของคุณนะคะ หรือว่าแรงปรารถนาอันแรงกล้าของคุณน่ะนำทางคุณไปนะคะ เชื่อได้ว่ามันเป็นพลังงานดีๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ สุดท้ายแล้วคุณจะเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง จิตใจภายในของตัวเอง แล้วเส้นทางนั้นน่ะมันจะเป็นเส้นทางที่ จักรวาลนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเขาอวยพรแล้วก็ปรารถนาให้คุณได้ค้นพบอยู่ นะคะแล้วนี่ก็คือเป็นแบบข้อความทั้งหมดนะคะที่ไพ่อยากจะ บอกกับคุณในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คนที่ได้ฟังคลิปนี้ค่ะมีกำลังใจมีแรงแบบ แรงกายแรงใจที่ดีที่พร้อมนะคะ ในการที่จะลิขิตโชคชะตาของตัวเอง เดี๋ยวแถมท้ายให้ด้วยไพ่ Angel Answer นะคะ มาดูว่า Navigating by the Star หรือว่าสิ่งที่ จักรวาลนะคะ อวยพรให้กับคุณนะเขาอยากจะมีสิ่งใดสื่อสารเกี่ยวกับคุณอีกนะคะ เดี๋ยวให้ไพ่นางฟ้าช่วยแนะนำให้กับคุณละกันเนาะ โอเค นางฟ้าอยากจะบอกอะไร นางฟ้าอยากจะบอกว่า ask for help from other คุณนะคะไม่ได้อยู่ตัวคุณเดียว คุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่ยังมีคนอีกหลายคนนะคะ มี ครูบาอาจารย์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีคนแบบเทวดาประจำตัวคอยคุ้มครองรอบกายคุณอยู่นะ เขาคอยอวยพรอยู่ข้างๆ คุณเห็นไหมคะ เขาอยู่กับคุณอยู่เสมอ ถ้าวันไหนที่คุณท้อ วันไหนที่คุณแบบรู้สึกหลงทาง อยากจะให้คุณนะคะ ขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องบอกว่าเขาพร้อมที่จะ อวยพรให้กับคุณนะคะอยู่เสมอ แล้วก็ it's up to you เนี่ยไพ่มันชี้เข้ามาหาคุณเลย คือเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่คุณลิขิตด้วยตัวคุณเองจริงๆ คือมันขึ้นอยู่กับคุณเลย มันเป็นเส้นทางที่คุณเลือกและเป็นตัวตนของคุณจริงๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายโอเค อยากจะบอกว่า no need to worry ไม่มีอะไรน่ากังวลอีกต่อไปแล้วนะคะ อยากจะให้คุณคลายความกังวลใจ อยากจะให้คุณมั่นใจในความรู้สึก ของตัวเองนะคะ อยากจะให้คุณมั่นคงในสิ่งที่คุณอยากจะทำนะ แม้ว่าลึกๆแล้วจะมีความกังวลอยู่เล็กน้อย เชื่อได้ว่าถ้าวันหนึ่งได้ก้าวออกมาแล้วนะคะ มันไม่มีอะไรที่มันจะต้องน่ากังวลเลยนะคะ แล้วนี่ก็คือข้อความจากไพ่นะคะ ที่อยากจะบอกกับคุณทั้งหมดในวันนี้ หวังว่าคุณจะได้รับพลังงานดีๆกลับไป ถ้าชอบฝากกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็การดูคลิปไม่กดข้ามโฆษณาก็เป็นการสนับสนุนอย่างหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ในวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ